จากฉัน
มาต้นโซโล่กลางครับเพลงนี้อยู่ใน key D ครับ เริ่มต้นด้วยตอนต้นโซโล่จะมีคอร์ด broken นะ นิ้วกลางสาย4ช่องที่4ครับจับก่อนแล้วก็นิ้วก้อยสาย2ช่องที่5ครับชุดแรกดีดสาย4 3สาย4สาย3สาย4แล้วก็มาสาย2ที่เรากดสาย2ช่องที่5อยู่ครับ พอชุดที่2ก็เหมือนเดิม ดีดสาย4สาย3สาย4สาย2มาสาย1ตรงนี้ช่องที่2ในคีย์เราจะมากดสาย1ช่องที่2ไว้ หรือกดแช่ไว้เลยก็ได้ ชุดที่2จะมาดีดสาย1พอชุดแรกก็ มาดีดสาย2เนี่ยอิสระ สองครั้งครับ ดูเป็นแนวทางนะครับแล้วก็จากนั้นก็ ผมฟังอยู่ไปอยู่ประมาณนี้ สาย2ช่องที่5มาออนมา7อยู่1ครั้ง ลงมาสาย1ช่องที่5 7แล้วขยับมาสาย2ช่องที่3มาออนมา5แล้วก็สไลด์กระชากมาห้องที่6แล้วถอยหลังช่องที่5 3ขึ้นมาสาย3ช่องที่4 2 2แล้วสาย4ช่องที่4นะครับ สาย4ช่อง4ลงมาสาย3ช่องที่2แล้วก็รูทิ้ง ต่อมานะครับก็จะมาสาย4ช่องที่4 3ช่องที่2 4มาสาย2ช่องที่2แล้วดันขึ้นเสียง แล้วมาสาย3ช่องที่4 2จากนั้นที่มาสาย4ช่องที่2สไลด์มาช่องที่4ถอยมาช่องที่2พอถอยมาช่องที่2นี้จะ2จะสไลด์มาช่องที่3มาถอยกลับมาช่องที่2เหมือนเดิม แล้วก็มาปล่อยเป็นสาย4ป่ะ แล้วก็มาสาย5ช่องที่2ยากนิดหนึ่งครับ โอเค เดี๋ยวปล่อยแล้วก็มาสาย5ช่องที่2นะ จะยากนิดนึงครับพอ2มา4ก่อน พอครั้งถอยหลังช่องที่2ขยับมาช่องที่3ถอยกลับช่อง2 pull off สาย4เปล่าขึ้นมาสาย5ช่องที่2ชุดต่อมาจะเป็นชุดเป็น pentatonic ตรงนี้ สาย1ช่องที่12นี่ก้อย pull off มาช่องที่7 2ช่อง ที่10 pull off มาช่องที่7 3ก็เป็น9 pull off มา7ชุดแรกนะ พอชุดที่2ก็จะเป็น ช่องที่9ครับ pull off มาช่อง7 2ก็เป็นช่องที่10 pull off มาช่องที่7ที่มาสาย3ช่องที่10สลับกับสาย2ช่องที่7ที่มาสาย3ช่องที่10 9 7 9นี่ ตัวนี้จะเป็น double stop ช่องที่9สไลด์มาช่องที่11แล้วถอยมาช่องที่9เริ่มจากตรงนี้ก่อน ก็ซ้ำตัวเดิม9 2ช่องที่7 3ช่องที่7ดันนิดนึงครับ ยาก มาตรงนี้ก็ได้ครับมันสะกิดสาย4ช่องที่9ก็ได้ ตรงนี้9สไลด์มาช่องที่11ซ้ำตัวเดิม9 2 3ช่องที่7อะไรนิดนึง ซ้ำตัวเดิมช่องที่7 9ขึ้นมาสาย4ช่องที่7สไลด์มาช่องที่9ขอลามช่องที่9ช่องที่7สาย5ช่องที่10แล้วก็มา9 จากนั้นถอยมาช่องที่7 pull off มาช่องที่5ตรงนี้ขึ้นมาสาย5 2 6ช่องที่5สไลด์มา7สายลงมาสาย5ช่องที่5มานี่ครับพอชุดต่อมาตรงนี้ผมก็ฟังไม่ค่อยออกเหมือนกันแล้วเอาเป็นแนวทางคร่าวๆครับ สาย2ช่องที่2 3 2สาย3ช่องที่4ประมาณนี้ ผมใช้ นะครับ2 3 2สาย3ก็จะเป็น4 3ลงมาสายลงไปสาย2แล้วลงไปสาย2ช่องที่2ครั้ง สาย3ช่องที่3สาย4ช่องที่สาย3ช่องที่4 3สายเปล่าก็มาสาย4ตรงพอมาถึงช่องที่3มันจะเป็น pull off สาย4ช่องที่4 มือขวาก็จะมีบล็อกสาย4ก็มาสาย5ช่องที่5ช่องที่5แล้วถอยมาช่องที่4 2สาย5ช่องที่2 1และมาสาย5ช่องที่4 2 1ขึ้นมาสาย6ช่องที่3 2ประมาณนี้ ประมาณ แล้วสไลด์มาช่องที่7 5สาย5ช่องที่5 7สไลด์มา9ลงมาสาย4ช่องที่7 9ลงไปสาย3ช่องที่6 7แล้วขึ้นมาสาย4ช่องที่11สไลด์ถอยหลังมาช่องที่9 7จากนั้นขึ้นมาสาย5ช่องที่9ลงไปสาย4ช่องที่7 9สไลด์มา11ลงมาสาย3ช่องที่9 11นะครับ ในช่วงนี้ลงมาเนี่ย ตัวนี้สาย5ช่องที่9สาย4ช่องที่7 9 3ช่องที่7 9สไลด์มา7แล้วถอยมาช่องที่9นี่สไลด์9 10 9แล้วก็มา7ย้ายกันครับ ดูเป็นแนวทางนะครับผมฟังไม่ค่อยออกเหมือนกันครับโอเคนะครับ